มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ วันนี้เจเจหยิบหนังแอคชั่นการต่อสู้กันแบบกังฟู ผลงานการกำกับของลินเจินจาวมาฝากนะจ๊ะ เป็นเรื่องราวของหวงเฟยหง ที่ได้พบกับชายที่ถูกพิษประหลาด แล้วก็ยังหาทางรักษาไม่ได้ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่น้า 13 ได้ไปเรียนวิชาแพทย์จากชาติตะวันตก แล้วก็กลับมาที่จีนพอดี เธอก็ได้เป็นหมอที่โรงพยาบาลเซิงกวง แล้วก็พยายามหาวิธีรักษา จนได้มาพบกับลู่เสี่ยวเยี่ย เธอจึงขอยาเพื่อมารักษาพิษประหลาดนี้ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยกลับไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะจ๊ะ เพราะว่าลู่เสี่ยวเยี่ยแท้ที่จริงแล้วทำงานให้กับผอ.โรงพยาบาล ที่หวังจะเอาคนจีนมาเป็นหนูทดลองยาเสพติดชนิดใหม่ แล้วก็ได้จับตัวน้า 13 ไป พอเรื่องราวรู้ถึงหูหวงเฟยหง เขาก็เลยบุกไปช่วยน้า 13 แล้วก็ทำลายยาเสพติดทั้งหมด เรื่องนี้เจเจ confirm นะว่าลีลาการต่อสู้แบบกังฟูจัดเต็ม พวกเธอต้องไม่พลาดนะจ๊ะ THE UNITY of HEROES วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม เวลา 2 ทุ่ม ทางช่อง True Chinese More ช่อง 140 และ 225 วันนี้เจเจไปก่อนนะ บ๊ายบาย